สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner วันนี้เราอยู่ในงาน MotorShow นะครับผม นี่ก็เป็นรถ Tesla นะครับผม แล้วก็มีหลาย ๆ บูธมาออกงานนะครับผม วันนี้เราก็มาให้ความรู้นอกสถานที่นะครับ เรื่องเทคโนโลยีใหม่นะครับ ในบล็อกเชนจริง ๆ ก็ไม่ได้ใหม่หรอกครับ แต่ว่ามันเป็นกำลังกระแสในยอดนิยมอยู่ตอนนี้นะครับ ที่คนพูดถึงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ DeFi นะครับผม DeFi คืออะไร DeFi คือ Decentralized นะครับ Finance นะครับ Decentralized Finance ก็คือ Decentralized ก็คือการกระจายศูนย์นะครับ ก็คือไม่ใช่ Center นะครับ แล้ว Finance มาเกี่ยวอะไรด้วย Finance ไม่ใช่ Finance รถนะครับ Finance รถหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม Finance ก็คือเป็นการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปล่อยกู้ หรือจะเป็นโอนเงิน แลกเปลี่ยนเงิน ซื้อขายอนุพันธ์ ซื้อขายกองทุน ซื้อขายหุ้นนะครับ ทุกอย่างอาจจะย้ายขึ้นมาอยู่บนบล็อกเชนนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแบบ Decentralized นะครับ คุณอาจจะซื้อหน่วยลงทุนนะครับ ได้เป็นเหรียญบล็อกเชนได้เลยนะครับ เป็นกองทุนอยู่บนบล็อกเชน เป็นการปล่อยกู้บนบล็อกเชนนะครับ แล้วก็เป็นการฝากเงินบนบล็อกเชนและได้ดอกเบี้ยนะครับ ในตอนนี้ก็มีหลาย ๆ หลาย ๆ ค่ายนะครับ ขึ้นสร้างเว็บขึ้นมาในการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนนะครับ ตอนนี้ เอส ซี บี ก็เริ่มสร้างมาแล้วนะครับผม เป็น DeFi นะครับของ เอส ซี บี ในการปล่อยกู้ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ค่ายนะครับที่เข้ามาเล่นกับ DeFi กันนะครับผม ก็คือใช้ Smart Contract ประโยชน์ของ Smart Contract ของ Ethereum ก็เป็น DeFi อย่างหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการสร้างเหรียญของตัวเอง เวลาเราสร้างเหรียญของตัวเองเสร็จปุ๊บเนี่ย เหรียญนั้นเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในวงวงการของตัวเองได้ เช่น สมมติว่า อีลอน มัสก์นะครับ รับซื้อ Bitcoin กับ Ethereum เป็นอ่าเป็นรถอ่ารับซื้ออ่าขายรถนะครับ เป็นเหรียญคริปโตแล้วนะครับ เขาอาจจะสร้างเหรียญขึ้นมาตัวเองในอนาคตก็ได้ อันนั้นก็คือการเป็น DeFi อีกอย่างหนึ่ง หรือ Facebook สร้างเหรียญขึ้นมา Libra นะครับผม แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นมาใช้ในแพลตฟอร์มของตัวเอง นี่ก็เป็น DeFi อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนนะครับ DeFi ก็ประมาณนี้ครับ อธิบายง่ายๆนะครับ สั้นๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพาชมรถเทสลากันดีกว่าครับ นี่ครับรถเทสลานี่ อันนี้เป็นโมเดลสามนะครับ โมเดลสาม ข้างในก็จะค่อนข้างโล่งๆนะครับ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ ที่ตอนนี้ ก็กำลังมาแรงนะครับ รถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวอีลอน มัสก์อาจจะมีรถมีเหรียญเทสลาขึ้นมานะครับผม ตอนนี้เขาก็เป็นเจ้าพ่อ Bitcoin ไปแล้วนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น อ่าเทสลาโมเดล สามเหมือนกันนะครับ ข้างหน้าเป็นที่เก็บของนะครับ ข้างในก็จะโล่งๆหน่อย เดี๋ยวเราไปดู รถถังข้างหลังดีกว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศงาน MotorShow นะ นี่ รถถังครับ บริษัทคนไทยนะครับผมเป็นรถ เอ่อจากบริษัทคนไทยนะครับผมก็สามารถสร้างรถถังได้งั้นเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยต่อไปเมืองไทยก็จะมีหลายตัวนะครับที่เข้ามานะครับ ใช้งานกันในประเทศนะครับผม นี่ก็เป็นนวัตกรรมของคนไทยเลย นะครับคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ เดี๋ยวอนาคตทาง เอ่อทางเรานะครับผมก็จะมีตัว DeFi ของตัวเองนะครับที่สร้างขึ้นมานะนี้พาชมรถถัง ของฝีมือคนไทยนะ นี่มีรถ อาร์มี่ด้วย ติดตั้งปืนกลนะครับ แล้วก็มีเรดาร์ด้านบนนะครับ นี่ทางขึ้นด้านหลังนะครับ อ๋อไม่ธรรมดา เรดาร์อยู่ด้านบนนะครับ ก็นี่ครับเป็นโครงสร้างนะครับก็ เป็นรถค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับผม นี่อันนี้โครงสร้างรถนะครับผมก็สามารถยืดเสาเรดาร์ขึ้นไปได้อีกนะครับ อืมพาชมมาชม และอันนี้ก็จะเป็นรถพยาบาลนะครับที่อาจจะใช้ในสนามรบหรือว่าใช้ชายแดนภาคใต้เราก็ได้นะครับผมเป็น ambulance กันกระสุน นะครับ ไม่เพียงกันกระสุนนี่ ambulance สามร้อยแรงม้านะครับพวงมาลัยขวานะครับ แล้วก็สามารถลำเลียงคนได้เจ็ดนายนะครับ เป็นมาตรฐานเลยนะผม มีเกราะแล้วนะครับระดับ เลเวลสองนะครับผม กันต้านป้องกันกระสุนเจาะเกราะแล้วก็ แรงระเบิดได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู อันนี้จะไม่เกี่ยวกับบล็อกเชนนะครับแต่ก็เป็นเทคโนโลยีของคนไทยนะ ที่ ทำขึ้นมานะครับ แต่อนาคตบล็อกเชนเราก็จะก้าวน้ำไปอนาคตเหมือนกันนะครับผม เราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ Jay BitcoinMiner นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับ เทคโนโลยีในอนาคตนะครับ ว่าจะมีเทคโนโลยีอะไรกันอีกนะครับผม เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับได้ติดตามบล็อกเชนแล้วก็เอ่อแพลตฟอร์มของคนไทยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ลากันไปด้วยรถ ambulance แล้วก็รถเกาะหุ้มเกราะนะครับ